มิดแน่
นี่ทุกคนป้าทุ
มีเจล
หมูกระทะ นี่อันนี้สิเป็นแจวหมูกระทะนะคะ ทุกคน
หมูกาค่ะหมูกาค่ะ
โอ้ยน้องดี ดีใจหลาย
นี่สิเป็นพักนะทุกคนนี่
หมดคำเดียวเลยวะ
พระธาตุพักเพื่อสีมา
ลองกินอีกคำหนึ่งมั้ง
ไว้อ่ะในนี้ทุกคน
เหนื่อยน้อยนะ
ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ ทุกคน
อันนี้สุกแล้วแต่อันนี้
ยังเนาะ
ยังยังบางอัน
อืมค่ะ
แม่เอาอันนี้
ว้าวตัวนี้
สบายดี
สบายดี
สวัสดีวันทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนเนาะก็มีโอกาสดีเนาะที่อ่า
อันเด้อคุณสบายดี
FC จากฝั่งไทยเนาะเพิ่นส่งเงินมาให้ครอบครัวน้องดีกินหมูกระทะนะทุกคนอืม
แปลว่าส่งมาเลี้ยงสลอง
อืม
น้องดีมัน
แอน
อร่อย
นี่
ผ่านกด YouTube
อ่านกดเนาะสร้างอะไรครับได้
ทุกคนน้องดีก็กินกันหมู่เลยนะตอนยังว่าทายมันก็
ตัวนี้จอง
ไปจานให้
อันนึงอันนึงอันนึง
เคยน้อยแม่นะ
น้องดีมัก น้องดีมักกว่าหมู่เข้าใช่ได้ลูก
บอก
วันนี้แบบอ่าไม่เว้ยก็จัดหมูกระทะแล้วทุกคนนี่คน
เฮ้ย
อุ้ยตกใจมืด
เด้
ให้รีบเอาบอก
อกินข้าวแรงน้ำกัน
เด้อกินนำกันเด้อทุกคน
มาได้ทุกคนมากินหมูกระทะด้วยกันนะคะตะเกียบพร้อมลุยเลย
แม่ไม่น้อยพวกเห็น
ลุยแล้วได้
เอา
ด้วย
นี่กินแล้วได้นี่
กินเลยกินเลย
กินละเด้อที่ฉันกินคนเดียวไปกันละเด้อ
นี่ทุกคน
โอ้ดีกินคนเดียว
ไม่บอกอันนี้ของอีพ่อ
อืม
เอาจีบเอาเด้อ
เว้ย
ครับ
เอามาเลยนี่
อ่ะกินกินเอาข้าวใช้ได้กินอิ่ม
บอกว่าอยากกินข้าวใส่
โอ้ไม่ได้กินข้าวใช่ก็เป็นผีโพงใช่ไหมบ่
บอกว่าอยากกิน
หวาย
กินใส่จังอิ่ม
อืม
เป็นพี่โพกระยา
นี่
โอ้
โอ้
โอ้กินอยู่กับย่าว่าซั่น
ว่าไปกินหมูกระทะกระโดดแล้วกันเนาะ
จนแหง
ร้อน
เดินเติบ
เฮ้ยจับจับ
อ่อนลงนิดนึงเนาะเฮา
น้ำหมอนเลย
กล้องก็อยู่ไกลแต่ว่าได้ยินอยู่บ่
ไร
ห้องเสียงดังๆหึ
ได้ยินไหมนะ
อืม ไม่กินเดิน
โอ้ยแม่มาห้องเพลงเนาะ
ไม่กินเดินกับ เมาเข้ามาในนึงอะไม่ต่อนะ
จองเลยจองที่มาตากัน
เอาไหมนึง
อันนี้มันลูกซีนทุกคนฮอตเป่ากัน
เอาไว้นี่เออ กินกับข้าว
ถูกเพิ่นว่าได้ยินได้ดีเพิ่นใส่ไมค์เห็นบ่ใส่ไมค์เดี๋ยวกอ
อืมมีไหม
อืม
ฮอต
กินกินลาบฮอนเด้อ
นะจีบซีนเสร็จละ
บัวเหรอ
มีแต่ฮอนหน่อย
ใช่ไหม
อืม
เดียว
แต่ว่าคือสมอ
แบบ
ดีมากกว่าเนี่ย
อือหือ
เออทุกคนกินได้ไหมลูก
กินหมูกระทะอร่อย
เออทุกคนกินแน่
อื ม
เออทุกคนกินแน่
แม่ไปตลาดมาน้องดีเห็นผักกับซีนโอ้กินหมูกระทะคุณละ
เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อว่าอะไร
เนี่ยนี่ด้วยเนี่ยนี่
ยังมือเห็นว่าคุณนอนไม่เนาะเห็นซีก็เห็นอืม
เอาสุกแล้วว่าเฮ็ดนี่
เอาไป
ผักเลยวะโอ้กินหมู
แล้ว
เอาไปนี่เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
กระทะ
นี่จะตกนะ
เอ้
มีรถโห
ยแบบนี้
ตื่นเต้นโหด
เยอะด้วยเยอะด้วย
เลือดลูกซีนบ่ว่าว่ะ
เออ
เอาวะ
เอ้ย
ที่พ่อกูก็เจ็บท้อง
ดีบ่ฟ้าวกินเด้อเนื้อแดงๆเด้อ มันดิบอยู่เด้อ
อืม
นี่เด้อดิบเด้อ
ตัวนี้ยังดิบอยู่
ไอ้ที่ต้องกินตัวนี้
แต่ว่า ได้กินตัวนี้เอา
โอ้โหที่จะกินตัวนี้มันดีดีไม่ได้กินตัวนี้
โอ้โดยโดย
โอ้ย
เพิ่นกับฮู้เลยทุกคนเอ้ย
ที่
ตัวไหนดิบดีกับโบกินเนาะเอ้าตายได้ยังโดดอยู่
ตายยังโดดได้อยู่บ่ได้
เฮ้ยเจ็บสุดตา
เสียงดังให้น้องดี
กินผักบงใช้ได้ได้ดิม
ชิน้ำมันก่อน
แต่ตาดี
บำรุงสายตาให้ตาละบ้าน
ชิน้ำมัน
โอเค วิซีได้ไปโรงเรียนละ
ชิน้ำมัน
อืม
เราคีบเอาแม่แม่จะเอาผักใส่
น้องเดียมสิได้ไปโรงเรียนละต้อง
เอา อาจารย์ยกขึ้นมา
ต้องยัง
มันโดดใส่
ต้องกินผักบงเสหลาย
เอาเอาบอลดี
บำรุงสายตาเนาะ
แม่จะเอาดิ
ๆลูก
ร้อน
อืม
ผัก
อืม
มาเอา
อาหารแรงแบบฮ้อน
ไม่ได้กินโดนนะดิม
มามามา
ดีพอบอก
นี่เอาน้ำพ่อ
เส้นกับแซ่บเลยทุกคนอืม
ฮอน
ฮ้อนปะ
อืมงั้นแบบ
น้ำดีเหรอ
เออ
กันเลยบอก
แม่นะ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 
เออว่าแต่สิเข้าโรงเรียนละเครื่องเรียนเขาเนาะ
แม่ นวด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 
ยังไม่ได้ไปลองมึงเลย ขับเลยเดี๋ยวไปซื้อใหม่บ่
นวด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 
น้าก็พากันลองเบิ้ง
เลย
ขัน
อ๋อ
สามนาที
ไม่น่าลองนุ่งเนาะ
อะน้องดีไปเด้อ
ๆเดี๋ยวน้ำน้ำเสียลูก
เออน้ำเลย
แทนคนที่มาลักน้ำลูกกันติ
อืมฮอต
หลัดน้ำแล้ว
ลักแล้วปั่นเจ้าของพร้อม
ไม่
ไม่
หวาย
เจ้าเว่าภาษาไทยเก่งเนาะ
อืม
อืม
เอ้าเป็นยัง
แซ่บแหงทุกคน
เป็นหยังตุ้ย
แซ่บแห้งเหี่ยใส่มือเลย
เจ็บแย่มาเป็นนั้น
โอ้ยเจ้าเสื้อ
ลงปะ
โอ้
เปื้อนลูก
ยหลานที่จะเอาออดออด
โอ้ยเวลาพอเลย
ขบวนขนาด
อืม
เสือคนนั้นให้ผู้ใดก็เสร็จได้หมด
อืม
นี่ก็เช็ดก่อนดิ
โกโกวา
นี่นี่ก็
อืมพ่อจะเอาผ้าแพรมาให้ลูกเสร็จใช่ปะ
ปิ้วไปประเทศอเมริกาได้ดีนัว
บอ พูดเสียสไต
โอ้ยจะอยู่เสื้อกับเพื่อนหมดเลย
บอเปื้อน
ใส่อยู่โรงเรียนทั้งหมู่เซ็ตสิบ่
ทุกคนเมื่อสวยนะกล้ากินข้าวน้อยๆเพื่อเพื่อไว้ตอนตอนแรง ล้างท้องมาเลยนะ
อืม
อืมอุ้ย น้ำมันดี
ดี
เอาเนาะ
ก็มาตอนแรกตำบักหุ่งกินแล้วว่าคือรู้สึกเจ็บท้อง
คือมันมาได้
โอ้
อืม
ประมาณบีบเลย
ตำมะละกอตะไคร้แรงอะ
แซ่บแซ่บทุกคนเห็ด
เบิ่งได้หมดดีเอาไว้
เห็ดเข็มทอง โอ้ยแม่นเหรอ
โอเคใช่
ไปเถอะ
เออมันฟดร้อยหมอฟดเอา
แม่เอาผักใส่พ่อแม่
เออหมอฟดผู้เดียว
ไอ้มอพูดก่อนเหรอ
อืม
เพราะทุกคนหม้อแห้ง
เวลาพ่อก็ได้กินอยู่บ่
อืม
สลายแม่ก็ได้กินอยู่บ่คิดให้ลูกสลายเด้อ
ๆได้เพิ่นคีบกินเองก็เพิ่นน่ะเนาะนี่เนาะ
อร่อยมากทุกคน
ฮ้อนแล้วก็กินน้ำใส่
มันเข้าใช่ไหม
เอาไปได้พ่อนนี่เปล่าแล้วกินนะ
โดย
เข้าใช่จะบอก
เออแม่
คำหนึ่ง
หืม
อันซีนี่โลแล้วเท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดสิบ
ฮะเจ็ดสิบโอ้โห
โลเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพันกีบ
เจ็ดสิบพันกีบ
แพงเนาะ
หมดเจ็ดสิบบาทได้
ร้อยไปเนาะ
ปอน
อืมฮ้อนบ่
บอกเหลือ ไอเดียมฮอนวะบอเหลือ
โลละร้อยปลายบ่
บ่เรือ
วู้ผักบงน้องด้าต้องได้กินหลาย ๆ ทุกคน
บำรุงสายตา
แม่นบำรุงสายตาค่อยสลาด อ้าวสายตากับสมองไปอันรวมมันเดียวกัน
เอา
ตาว่านใส่อาจารย์
เอาอะ
อู้
ว้าย
อุ้ยอาจารย์บอกข้อสอบหลานแน่ติโอ้
ตาหวานอาจารย์
มันนี่
ว่องในแม่หลานบุได
วันนี้ขอเป็นคู่นี้เด็กคนดีตุด
โอโอเค
ว้าย
เอาดีเลยสนะ
เด็กคนดีตุด
อืม
เออสิเม่นแห้งเนาะ
ก็เลยดี
มีดีสด
อาจารย์มา
เอาให้พ่อไป
อาจารย์มาก่อน
ไม่ตกนะเพิ่นได้เพิ่นเอาเพิ่น
อันนี้เด็นี่นี่เด็
เอาคนนี้ที่เปื้อนสู้นี่
อืมตกแท้ปะเนี่ยไปเอาให้น้องไปได้
อืม
มันพอ
เนี่ยพอนี่จะเอามันไป
ที่ถามเลยพูดบอกเลย
ไม่คุยดีกว่า
เอาไปเอาไม้มันจบแล้ว
อ๋อแล้วหัวแต่ อ่าอาจารย์เนาะอ่าตอนเสียงเพื่อนว่า
คุยดี
พวกน้องบ่เข้าใจข้อเดี๋ยวบอกอาจารย์เด้อเดี๋ยวอาจารย์บอกน้องว่าอะไรอ่าน้องว่าอาจารย์บ่เข้าใจหมดทุกข้อบอกหลานหมดได้บ่อาจารย์ว่าบ่
เอา ไม่ หนูจะสวัสดี
อาจารย์กินค่ะ น้องดามักผักบงคือเลยทุกคนจำจำจำแล้วก็อืมอร่อยผักบงนี่กินดิบๆตอนนี้เลยก็ได้แม่น้ำหมด
พอแล้วอิ่มแล้วทุกคน ก็เลยว่าไปถึงเหือน
พอแล้วไปเข้าห้องน้ำ
ไปเบิ่งข่าวละ <laughs> มาข่าวเอง
โอ้ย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 น้ำถือให้แซ่บอะ
แย่
เดี๋ยวได้ซี่แม่ลูกไว้ทุกคนนั่งกิน
น้องดีกะ
เออ
อืม
จะได้สุกกับพี่ละ
ไว้ทำอะไร
เลย
ติดมอนอ่ะ
มันบ่มีน้ำมันเด้
แม่บอก
อืมนอนมื้อแรงนี้ไขมันขึ้นนะ
ไขมันขึ้นทุกคน น้องดาอ้วน
ดาอ้วนจนสิบ่เห็นตาละ
แห้งอ้วนแห้งว่าสิลดหุ่นก่อนสิเข้าเหียนสุดท้ายอ้วนกว่าเก่าอะ
เออมันจบ
แต่ก็ได้นางอะนะ
อ้วนกว่าเดิมอีกนะคะทุกคนน้องด้านี่
มันเก่าๆ
อ้วนกว่าเก่าอ้วนกว่าเดิม
ไม่ห้องเพลง
ย่างย่างย่าง
อืม
รีระหว่างได้น้ำมันเต้นซะอีกบุหุ่นน้ำได้
โอ้เพื่อนไปกินผักเองทุกคนวะ
เออดีดีกินดีกินผักบ่เก่งคือเด็กน้อย
พาได้เห็นน้องดีกินผัก
เด็กน้อยหาแต่เกิดหนึ่งนะแม่เห็นย้ำกินผักบวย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 
พี่ก็เก่งเนาะ
เก่งคือเบอ
อืมพี่ก็กินผักเก่ง
มาโยโกะถ้าเก่งนะ
ดีก็กินผักเก่ง
อร่อย
มาทางที่กระเป๋ายิ่งฉุก
มันมีเจียวอันเสส่วนก็เจียวจีนในหนึ่งอยู่ตู้บ่เอาใส่นี่วะ
บอกไม่ใช่วะ
อืมไม่ใช่หรอก
หืม
บ่ใช่ก็ได้
ดาสีทาให้ผักบงไปเปื่อยในอยนึงก่อนแล้วค่อยขีบเข้าปากอ้าวจัดจาน
ทุกคนช่วงนี้อันเห็นน้องด้าบ่บ่บ่อันบ่กินซีนหลายถ้ากินแต่ผัก
ดายันตุย
งานตุ้ย
สุกแล้วบ่ฮะไม่สุกแล้วบ่เมื่อใดเจ้าสิสุกเมื่ออื่นคือแหละว้ายเละข้าหมอ
แล้ว
หืม
เหลือเอามือ
นี่ลูกที่กินผักวะดีไม่เอาให้
เอามือเด้เอามือเด้
กิน
เพิ่นมักใส่ผักนะ
เอามือได้บ่อร่อย
นี่บ่
หมดอืม
ลูกละ
เออใส่รถนี่ปะ
ใส่นี่แม่
อืม
จัดจานไอดีมจัด
ใส่ละลายไหม
ฮะ
จาน
ไปไหน
ใส่ละลาย
ใส่ลายๆปะ
โอ้
เอามาลวกลายๆสินะ
โดย บ่ครับ
เค
นี่เอาลวกเลยแม่คือไม่มีสติเน่ผักน้อย ฉันจะเอาไอ้ดีมกินแต่ลูกชิ้น
โอ้ โอ้ลูกชิ้นขึ้นหม้อ
วายใจแล้วค่ะ
มันก็แต่ภาษาน้องอีกให้อีกนะ ทั้งสองก็สิให้
ดีให้ที่ให้
บ่ได้สิให้เนาะดีคำโฮเนาะโอ้ยุโกะยุโกะอร่อย
โอ้ น้ำมันเอาอีกแล้ว
อืม
ลูกซีนเรายังไม่ได้กินจากบ้านเอง
อันนี้มันต้มใช่ไหม
ฮ้อน อุ้ยเหม็นปาก
ลงมืดเลยบ่แม่
โอ้ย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 
โอ้ตอกซีนลงหลังซีถ้าทุกวันน่าจะลงแล้ว
แบบ
นะ
ไอเดม
เป็นหมดแล้ว
ป้าตัวนี้ดึงกรอบเลย
กินผักนะ
โอ้ระบบเบิ้งทางนี้ไอเดียนะ
โอ้โห
นานาน้องนะ
น่าอร่อย
อ้าวซีนนะสูมักนะลงหมดเลย
เอาเอาพัดบนกับมาแล้วใหญ่ๆ
พักอีกหวะอืมกินก้อนกินก้อนแม่แม่เอาพักให้พักสุกก่อนอย่างหวานสุก
อืม เอาอีกกระพัดหมดแล้ว
ผักบ้งเนี่ยที่กินมา
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเอามาหม้อมันที่แจ้เข้าตา
นั่งดีๆยายแตกให้อีกแล้ว
นั่งนั่งลง
ตับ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 
กินเฮ็ดทันทะไอ้นี่บุกินมาเฮ็ดน่ะ
ตัดเลย
โอ้ยเป็นปาก
น่าอร่อยคนนี่
ว้าย โอ้ย
นี่บอกว่าดีแปรงฟันแล้ว
อืม
ทำไม
บอกแม่บอกว่าดีไม่ดีแปรงฟันแล้ว
ว้าย
อ่า
เขามันละเป่ามันสาวอ่ะเขามันละเอาแล้วก็
หยอง หมักหยองแน่ดี
เอาแล้วเลย
ไปลบหน่อยดิ
มาเลยมาเลย
ทุกคนพักแซ่บๆเลย
กลิ่นของความสดชื่น คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
ฮะฮะ
ยาสีฟันโคเกตค่ะ
เออขอสัมภาษณ์หน่อยคุณใช้ยาสีฟันอะไร
ดอกบัวคู่นะ
ดอกบัวคู่ไม่พอต้องมีเกลือด้วย เป็นนักข่าวตั้งแต่มื้อเดียวนี้
เกลือไม่พอต้องเอารสมะพร้าวใส่ด้วย เออยาสีฟันมะพร้าวก็มันก็
นี่ อืม มึงน้ำลายดิฟงเขาหูลงหมดเลย
ดีไซน์คอเกตน่ะ
อืม
แค่
อ้าว
คอเกต
เป่าเป่าให้ทุกคน เป่าเป่าให้ทุกคน เอา
เอาดิเอาดิ
อยากเป่าให้ดิมให้ให้เป่าทุกให้ทุกคนแล้วมา
เดี๋ยว ดิเอาพักดิ
อ่ะเป่ามัน เพียง
ดิเอาพักบ่นี่
เอา
กินของความสดชื่นป้าทองไอ้ดี
ไอ้นี่
ทุกคนเห็นน้องดาวกินมุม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 นี่บ่แม่นน้องดาวกินซีนน้องดาวกินผัก
ตบบัง ป๊อบป๊อบป๊อบ กินผักเลยจอยไป
แล้วที่เอาแม่พักแม่จะเอาพักใส่ให้
อย่าทำแบบนี้สิจ๊ะว้าย
นั่งลงนั่งลงไม่ล้มนั่งลงได้สิล้มใส่ไฟใส่หม้อ
นั่งลงนั่งลง
แม่บอกเอาอะ
บ่เอา
กินได้อันหนึ่งพี่เจ้าพี่
โอ้เสียง
กินผักโอ้ยแบบว่าอย่าให้น้ำตกใส่เออแตกแล้วแตกแล้ว
ว้า ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตับตับตุบ
อุ้ยที่กลายเป็นเส้นก็
ตับตับตุบตุบตุบตับตับตุบตุบตุบตับตับตับตุบตุบตุบ
เส้นก็
อ้าวบอล
ติดกันเลย แม่
ลูกเริ่มจะอิ่มละ
ไอดีมเส้นติดกันเลย
เย็นเหรอวะ
โอ้
จุ่มอยู่ไม่ได้สาวเนาะ
อืม
ลูกยังไม่ขอผัก
ร้อน
ลูกต้องการผัก
ร้อนมาก
เพราะแสบ
โอ้โหแสบขนาดทุกคนอ่ะยิ้มยิ้ม
อืม
ไปกินน้ำแป๊บนึง
แม่แม่เลย
ฮอนป้า
โดย
ฮอนป้าเป้าก่อนแม่
พอหมดแล้วเปล่าหมดจ้าวะ
เป่าแล้วก็แกว
โอ้ยพี่อยากเอาเสื้อเซ็ตโต๊ะลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนี่บ่เฮ็ดลูก
เธอทำอะไรลงไป
มันก็เปื้อนว่ะ
ฮะ
มันค่อยเปื้อนว่ะ
อืมเสื้อจะเปื้อน
เปื้อน เปื้อนตัว
อ๋อย
เกิดจุด
ดิม
ว่าใช้กูกนก่อน
โอ้ยบอกใส่ทุกคนก่อนทุกคนเป็นอะไรกินปากมันดิ
เป้าหมุนให้ทุกคน เป้าหมุนให้ทุกคนเป้าหมุนให้ทุกผู้ชมเบิ่งว่ะ
พอหมดแล้วเปล่าหมด
ไอดิมกินลูกซีนบ่ฮอนวะ
บ่ฮอน
น้องเราลังเลยันหอน
บ่ฮอดแต่ว่าป้าดีเป็นโห
ป่านเราไปเฮ็ดปากใหม่มาตี
เอาไปพูดนะ
โอเค
อืมคนที่ชนอันก็
ชอบอันเลยนะ
เอ๊ะ
อ้าแป้งไอ้ดิบเลยวะ
มันไม่ดิ่มดิ่มกับโบเฮ็ดชนอันคือดี
หอยพอที่ดีว่ะ
ดีเฮ็ดชนอัน โบคนดีดีชนอัน
ได้ไหมทุกคนอืมสุดท้ายลืมเปิดปะอืมส่งมัด
จังไหนจังไหนไปนอนคนละแก่แล้วจังไหน ยิ้มเลยเนาะ
มันมีบ่มีข้าวบ่เนาะพอขึ้นไปไวไว
มีแท้
มา
ป้าโทษทีตัวนี้ล่ะหน้ากรอบมาก ดูน้ำมันดูน้ำมันป๊อกนี่ไปกินแข่งกันว่าใครจะกลืนกันได้
น้ำมัน น้ำมันหลายและสิเห็นเหอะเอื้อยอ้วนไอเดมน้ำมันหลายและสิเห็นเหอะเอื้อยอ้วน
หนึ่งสองสาม วันก็สองโอ้โอ้
อ้วนก็ช่างอิ่มก็พอ
เอา
เย้
เย้
แม่
เย่ยังลูก
บูฮูนี่บอกเย่ตัวกับเย่ตาม อืม
เอ้าตกลงไหนลูก
ทุกคนเบิ่งเสียง เออจีนจุ่มจีนจุ่มหยิบเอาเองเสร็จละ
จุ่มซีน
อ่าเดี๋ยว
ซีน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 จุ่ม
เอา
ซีนจุ่ม
เฮ้ยทุกคน จีนจุ่มมาเด้อ
จะจุ่มจะแซ่บสุดเลยไอเอ็มขีดตัวนี้ลงหม้อจุ่มมา
แซ่บแล้ว
เอาของแม่ดีดิน
ขนาดตอนตายเลยเนาะยังดีอยู่
ของอีแม่เขาว่าดีมตลอด
มาแต่หม้อ
เอาอย่าง
ผักสุกแล้ว
เรือคือตรงเอ้ยต้มผักชีลูกถือว่ามือนี้เห็นผักเฮ็ดให้ลูกติดเลย
อ่า
ปกติน้องได้กินแต่ซีนน้องดีมกินแต่ผักนี่น้องดีมกินซีนน้องได้กินผัก
หมดมานี่นะตีนหมด
หมด จุกเลย
ฉันไม่ได้ทำอะไร
ตะกี้เจียวสุกี้ไม่เฮ็ดเป็นก็
เอาไม่เหรอ
อืมแม่ลืมสูตรเลยเดี๋ยวนี้
แม่ อ้าวแม่ไปเรียนสูตรมันไปไผ่
ทำ
อันนี้กินกินได้
ตอนนั้นนะ
งานมึงเห็ดเหรอ
อืมแต่ไปที่ทำสูตรใหม่
ฟ้าน้ำไหม
อืมไปได้
เย้
เย้
หัวใจที่มีรอยช้ำ
หอมต่อหอมต่อ
โอ้โหอะไรต่อโอ้โหคือได้แต่ว่า หัวใจที่มีรอยช้ำ
ฟ้าน้ำไหม
เริ่มลูกเบอร์นี่นะ
เย้
โอ้ยนี่เป็นอัมพาตกระทันหัน
เย้
บ่แม่นละบ่แม่นละ
เอาดิมาว่าลุกบ่ได้ดิก็ต้องเป็นเป็นอัมพาตเท่านั้นลุกบ่ได้นะ
โอ้ยบ่แม่นจังซัน
เอ้ยว่าไม่หยัง
ฟ้าน้ำไหม
ว่าจังซี่แล้วก็แล้วเอ้ยอิ่มเอ้ยลุกบ่ได้
เย้
เย้
ของน้อยๆจังเจ้า
เย้
เย้
สู้พักข่อยบ่ได้ดอก
เย้
สีนี้จะหักบ่
บอก
นะครับ
งามบ่
นะ
โอ้ลูกตัวเอง
ผู้ใด
ไอ้นี่งามทำไม
มันไผงามกันหมู่อยู่เฮือนเฮา
ไอ้ดี
ผู้ใดคำฮู้กันหมู่
เออเออ
บ่
อืมได้ดี
ไผคำฮู้กันหมู่อยู่เฮือนนี่
ไอ้ดีเย้
ไผเฮียนเก่งกันหมู่
ไอ้ดี
ไผจะฮักพ่อแม่หลายกันหมู่
ไอ้ดิม
ดะ
ไอ้ดี
โอ้โอ้
แล้วก็ดีมันเอาดีเนาะแล้วสิทาเบิ่งดีสิเขียนเก่งซำเด้
กินให้เรากินผักเนาะ กินผักแล้วสลัดบ่
แน่น้องก็สลัดได้บอกมึงพักน้องเต็มจาน
กินเขาเก่ง
เอาเนี่ยเอาให้เอามาปิ้งให้ไหมลูกห้องที่บ้านสุกตัวนี้นะ
เออ
อ้าวมันคิดไม่ได้
อืม ร้อน
แล้วที่ได้รถ
นั่งดีๆนั่งดีในลมนะทุบใจฮอต
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้ยอย่าพอออกกำลังกายแม่กินแล้วก่อน
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ข้าขอให้เจ้ากินอิ่มก่อนแล้วค่อยออกได้ไหม
ไม่ได้
โอเค
มอก้าต้องการออกกำลังกายตอนนี้
โอเค
บัดเดี๋ยวนี้การข้าขอโทษ
อืม
พรเลยบวยพร
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็เกี๊ยงหนอดน้องดากอะยังอยากกินพักกันเลย ต้มซะอีกหน่อยนึง
พัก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 เข้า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 
ขอบคุณเพื่อน
จำให้ป๊
อ้
มาเลยนะ
อกกี้
าว
จบคลิปนี้น้องดีมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเงินมาให้ครอบครัว
เดี๋ยว
เฮ้ย
น้องดีมเลี้ยงฉลองเนื่องในน้องดีมผ่านกด YouTube ได้เงินแล้วเนาะทุกคน
มานั้นให้ได้ได้สิเกือบป๊อกปี้มามามา
เพิ่นก็ดีใจก็เลยส่งเงินมาให้ครอบครัวกินหมูกระทะเนาะจบ
นอนเด้อ
แมน
คลิปนี้ก็ขออันให้ผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
อะปี้
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง คิดหยังก็ขอให้ได้สมปรารถนาเด้อ
ขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีแรงเนาะ
แม่นจะได้ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อ FC ใจดีเนาะที่ส่งเงินมาให้น้องดิมน้องด้าได้กินเนาะแล้วก็อีกอย่างก็ขอขอบใจ FC ทุกๆคนนั่นแหละเนาะทุกๆท่าน
ผัก เออ
แล้วก็ที่ที่ได้ส่งที่มาเป็นกำลังใจส่งคลิปน้องดิมน้องด้าเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาน้องดิมน้องด้าเพื่อให้น้องดิมน้องด้ามีรายได้เนาะ
น้องดี
แล้วก็ให้น้องดิมน้องด้ามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะตอนนี้ถึงว่าน้องดิมน้องด้าจะบ่เก่งแต่ก็ขอให้ทุกคนนั้นช่วยเป็นกำลังใจเนาะตามนี้ที่ส้มแล้วก็ให้คำให้คำแนะนำให้แก่น้องดิมน้องด้าเนาะ
แม่น
แต่ก็ขอให้ FC ทุกๆ คนทางภายในต่างประเทศ แล้วก็ฟังลาวฟังไทยภายในต่างประเทศนี้ให้อยู่ดีมีแห้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ความเจ็บอย่าได้ความใครอย่ามีเด้อหมดทุกคู่ทุกคนเนาะให้
เอ็ดนายขึ้นเลย
ให้เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อเนาะ
สาธุ
ได้
ไหลเข้า FC ทุกคนขอให้ FC หันอยู่ดีกินดี
นี่นี่นี่พูดพูด
มั่งมีสีสุขเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเลยเด้อ
เอ็งเอ็ง
นี่
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้น้องดิมและครอบครัวก็ที่ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนบกดข้ามโฆษณาให้น้องดิมน้องด้ายังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง
โอ้จ้าแซ่
ปิดคลิปก่อนลูกปิดคลิปดีนี่ปิดคลิปก่อน
ดีมกับน้องด้าที่คลิปต่อๆไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆจากมุงดีมุงดา
เอา
สบายดีก่อนลูก
จะเอาอันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดยโดย สบายดี
สวัสดีนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าเด้ อเนาะ
ขอบคุณทุกๆคนที่
หมูพัก
อันนี้
ให้กำลังใจน้องดีมกับน้องด้า
ร้อนเหรอ
มาตลอดเลยนะคะบ๊าย
จะเอา
น้องดาเป็นหมูพักทุกคน
บาย
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
นี่จะจะกิน
เอาไอ้แม่บอก
นี
ผัก่ เอาคนละ
อู้หมดเลยทุกคนนี่เจียวกับเกี้ยงอหย่างกับเกี้ยงมาเลย
นี่พักน้องดาสัน
น้องดีมมันอิ่มยังไงโดนละแต่หักกันมักมักกันเลยแบบ ยัดใส่ยัดใส่ตอนนี้แบบเต็มท้องเลยทุกคน
เอาไหลเลย
บ๊ายบาย
ท้องแตกเด้อ